ก็คือเราคาดหวังให้สื่อนั้นมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมประชาธิปไตยในการทำให้ประชาชนมีสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่หลากหลายไม่ได้ผูกขาดไว้กับอำนาจรัฐคาดหวังให้สื่อมีบทบาทสำคัญในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐแต่ผมคิดว่าบทบาทที่ 2 ที่เราอาจจะคาดหวังจากสื่อมากขึ้นณเวลานี้เนี่ยคือการรับมือกับปัญหาเรื่องข่าวปลอมหรือว่าข่าวบิดเบือนนะครับไม่ว่าจะเป็น misinformation ที่อาจจะไม่ได้มีเจตนาในการบิดเบือนกับ disinformation ที่มีเจตนาในการบิดเบือนสิ่งหนึ่งที่มาช่วยได้คือบทบาทของสื่อมวลชนที่จะมาช่วยกันทำหน้าที่ตรงนี้ครับ
สื่อที่ดีเนี่ยต้องมีอยู่ 3 อย่าง 1. ต้องหาข้อเท็จจริง 2. ต้องเป็นกลาง ข้อสุดท้ายและเป็นข้อที่สำคัญที่สุด สื่อต้องมีจรรยาบรรณในการเสนอข่าว
ผมว่าสื่อที่ดีเนี่ยก็ต้องเป็นสื่อที่ไม่ทำข่าวฉาบฉวยนะครับไม่ใช่แค่พาดหัวข่าวเพื่อจะเอายอดไลค์ยอดวิวผมว่าต้องเป็นสื่อที่ทำงานทำข่าวที่มีเชิงลึกนะครับแล้วก็สำคัญสุดก็คือเอาเรื่องยากเนี่ยมาให้เป็นเรื่องง่ายให้คนเข้าใจง่าย
สื่อที่ดีก็ต้องนำเสนอข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับแล้วก็ไม่ตัดสินว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิดรวมถึงเปิดโอกาสให้คนที่ได้ถูกกล่าวถึงหรือว่าประชาชนที่สงสัยเนี่ยได้มีโอกาสซักถาม
เพราะฉะนั้นสื่อมวลชนที่ดีน่าจะประกอบด้วยหนึ่งเป็นนักฟัง นักฟังไม่ได้แปลว่าฟังอย่างเดียวพูดไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็ตั้งใจฟังและจับประเด็นให้ได้ ข้อ2สื่อที่ดีเนี่ยน่าจะเป็นสื่อที่กล้าที่จะเปิดประเด็นใหม่ การตามกระแสเป็นเรื่องถูกต้องในแง่ของธุรกิจ แต่มันอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดในแง่ของการบริหารสังคม และข้อสุดท้ายผมคิดว่าสื่อมวลชนที่ดีเนี่ยคือสื่อที่ให้ความสำคัญกับ Database ของตัวเอง เราทำข่าวไปทุกวัน เราคอมเมนต์ไปทุกวัน เรา react กับข่าวเนี่ย เราลืมไปว่ามันก็เป็นการสะสม Database ไปทุกวัน เพราะถ้าเราใช้ประโยชน์ Database ได้ดีขึ้นเนี่ย เราจะสู้ AI ได้
ก่อนอื่นก็ต้อง Happy Birthday นะครับ 9 ปีก็เกือบเป็นวัยรุ่นแล้วนะครับ ขอให้ชาว Momentum ทุกคนนะครับทำงานอย่างมีความสุขทำให้ Momentum เป็นสื่อหลักของไทยต่อไปเอาเรื่องดีๆมานำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนทุกคน
วาระครบรอบ 9 ปีก็อยากให้ Momentum รักษา momentum ของสื่อที่ดีอย่างนี้ไปนานๆ เป็นที่พึ่งของสังคมในยามที่สังคมกำลังเผชิญอยู่กับความมืดมัว ก็อยากให้เป็นเหมือนแสงไฟนำทางให้กับสังคม
ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามบทสัมภาษณ์ข่าวสารของ Momentum ก็เห็นว่าเป็นสื่อที่วิเคราะห์หรือว่าทำเนื้อหาในเชิงลึกคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากต่อประชาชนยิ่งในโลกออนไลน์ณเวลานี้ที่เราอาจจะเจอคอนเทนต์ที่อาจจะเป็นคอนเทนต์รูปแบบสั้นนะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้รายละเอียดเยอะมากการมีสื่อมวลชนที่คอยติดตามประเด็นซักถามประเด็นแล้วก็มีข้อมูลโดยละเอียดเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อการขับเคลื่อนสังคม
Momentum เป็นหนึ่งในสำนักข่าวแรก ๆ เลยที่ให้ความสำคัญกับชีวิตคู่ ที่ตอนนั้นกำลังจะเริ่มต้นขึ้นระหว่างพี่ป๊อปกับพี่นะครับ คือความสำคัญไม่ได้เพียงว่าออกข่าวให้ แต่ว่าพยายามจะถามถึงมิติที่ลึกและปรัชญาของเรื่อง LGBTQ+ ต้องบอกตรงๆนะว่าถ้าไม่มี Momentum เนี่ยพี่ก็คงไม่ได้คิดเรื่องของตัวเองลึกซึ้งมากนะแต่คำถามจาก Momentum ในยุคนั้นนะทำให้เราหยุดคิด
9 ปีที่ผ่านมาค่ะ Momentum ทำงานในฐานะของสื่อมวลชนได้อย่างมีคุณภาพมากๆนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ค่ะ ก็อยากเห็น Momentum ค่ะช่วยเป็นแสงสว่างในการชี้นำกับสังคมนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในประเด็นเรื่องของประชาธิปไตยและเรื่องของสิทธิมนุษยชนค่ะกิ๊คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญค่ะ และบทบาทของสื่อมวลชนค่ะ มีบทบาทสำคัญมากๆ ที่จะทำให้สังคม aware กับเรื่องของสิทธิมนุษยชนที่มากขึ้นค่ะ